โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็มีเพจ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ้าใครอยากได้หนอนด้วงเนี่ยสามารถไปหาดูกันได้นะทุกคนนะและที่สำคัญนะฝากกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะถ้าผู้ติดตามครบ100สำหรับ Facebook และผู้ติดตามครบ 1,000 สำหรับ YouTube เนี่ยเรามีแจกหนอนแน่นอน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราจะมาผสมพันธุ์กว่างชนกันนะทุกคนกว่างชนพ่อพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นกว่างชนที่เป็นกว่างโซงนะยาวประมาณ 6.4 เซนนะตัวค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรนะจากที่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะเราจะมาผสมกับแม่พันธุ์ตัวนี้นะแม่พันธุ์ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ตัวเดิมที่ ฟื้นจากการพักตัวได้หลายอาทิตย์แล้วพอสมควรนะน่าจะพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วตอนนี้กำลังกินอาหารระหว่างนี้แหละเป็น จังหวะที่ดีนะที่เราจะใส่ตัวผู้ลงไปนะก่อนอื่นเราต้องกระตุ้นตัวผู้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวผู้ลงไปนะ เราจะมาดูปฏิกิริยากันว่าการผสมพันธุ์มันเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่เห็นปีกสี เหลืองๆนั่นนะอันนั้นเป็นกว่างห้าเขานะเป็นกว่างห้าเขาตัวเมียนะทุกคนเอามาใส่รวมไว้เฉยๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ตัวผู้ลงไปลองดูนะ นี่คือตัวผู้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้โชว์ความงดให้ชมความงามของตัวผู้ด้วยนะ ก่อนอื่นขอกระตุ้นก่อนนะ ได้ยินเสียงตัวผู้ไหม โอเค อ่ะพอกระตุ้นตัวผู้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองใส่ลงไปดูนะ น่าจะคึกนั่นแหละ ดูซิจะยอมไหม นะ ตัวเมียค่อนข้างนิ่งนะ ส่วนตัวผู้นี่ก็เริ่มแล้วนะเอาอวัยวะเพศออกมาแล้วเอาออกมายัง น่าจะยังนะทุกคน ที่เลี้ยงอาจจะมีมดนิดนึงนะ เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่า จะเป็นยังไง นะเริ่มนะ จะสังเกตเห็นที่บริเวณ ตูดของตัวผู้นะกับหนวดของตัวผู้เนี่ยจะกระดิก นะนั่นก็คือเหมือนฟีโรโมนนะเป็นฟีโรโมนจะอยู่ตรงคอนะ ก็พอกระดิกแล้วเริ่มโอเคอันนี้เริ่มแล้วถ้าสั่นอย่างนี้ก็คือเริ่มแล้วนะเริ่มแบบ เริ่มจะเอาแล้ว ดูซิว่าเขาใส่ ไปหรือยัง เริ่มเอาออกมาแล้วนะแต่เหมือนไม่รู้ตัวเมียยอมหรือเปล่า เดี๋ยว ท่ามันไม่ดีเลย ทำไมท่ามันเป็นอย่างนี้ ให้มันเกาะดีๆก่อน เกาะดีๆนะ เกาะดีๆเกาะดีๆ ใจเย็น แล้วตัวนี้จับปุ๊บผสมเลยนะ
สำหรับการผสมพันธุ์นะครับเราก็จะจับตัวผู้เข้าตัวเมียแบบนี้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะมีข้อผิดพลาดบางส่วนนิดนึงนะครับนั่นก็คือการที่ ท่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเกิดจากสถานที่เลี้ยงของเรานั่นเองนะทุกคน สถานที่เลี้ยงเนี่ยเราไม่ได้มีกิ่งไม้นะหรือว่าไม่ได้มีขอนไม้ที่พอที่จะให้ด้วงมันเกาะนะทุกคนตามธรรมชาติเนี่ยด้วงจะกินนะกินยางไม้หรือว่ากินต้นไผ่นะสำหรับกว่างชนเนี่ยมันก็จะเกาะได้มั่นคงเนาะระหว่างที่ตัวเมียกินเนี่ยตัวผู้ก็จะขึ้นขี่แล้วผสมพันธุ์ตรงนั้นได้เลย อันนี้เนี่ยคือตามธรรมชาติซึ่งจะเกาะอยู่บนต้นไม้นะหรือว่ากิ่งไผ่ที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะทุกคน แต่ในรูปเนี่ยมันเกาะอยู่ที่ปีโป้ซึ่งมันค่อนข้างจะโคลงเคงนะแล้วก็ปูพื้นของเราเนี่ย bedding เนี่ยมันเป็นขี้เลื่อยของหนูแฮมสเตอร์นะ กรณีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ด้วงเนี่ยท่าไม่เหมาะสมนั่นเองนะทุกคนแล้วก็อาจจะทำให้ ส่วนที่เป็น เศษขี้เลื่อยเนี่ยเข้าไปติดได้นะระหว่างที่ตัวผู้สอดใส่มันจะเข้าไปติดได้นะทุกคน เราก็มีวิธีแก้นะทุกคนวิธีแก้ก็ง่ายๆนะทุกคนเราก็ได้ทำการเอาขอนไม้มานะหรือว่าเอาเศษไม้มานะเพื่อให้ตัวเมียเนี่ยมีที่เกาะที่มั่นคงนะพอมีที่เกาะที่มั่นคงเนี่ยขาของตัวเมียมันจะเกี่ยวขอนไม้ไว้และตัวผู้จะสามารถผสมพันธุ์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราได้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์มาแล้วจาก EP ที่2กันนะเราจะมาทำยังไงต่อนะครับทุกคนเราไม่ได้นำมันมาผสมกันเลยแบบนี้นะทุกคน เราเนี่ยจะให้ตัวผู้และตัวเมียเนี่ยได้รับการกินอาหารก่อนเนาะเพื่อโดบนะให้ตัวผู้และตัวเมียมีความพร้อมและมีความแข็งแรงนะเราให้กินอาหารอยู่ที่5วันนะถึง1อาทิตย์ก่อนการผสมนะ สำหรับตัวผู้ที่พร้อมมากนะครับทุกคนจะขึ้นขี่แล้วสอดใส่ทันทีนะครับทุกคนเหมือนกับตัวนี้เลยแต่บางตัวเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะใช้เวลาเล้าโลมนานถึง 10-20 นาทีก็ไม่แปลกนะทุกคนแล้วสุดท้ายก็จะสอดใส่อยู่ดีถ้าพร้อมนั่นเองนะ เราเห็นลักษณะของตัวผู้ที่พร้อมกันไปแล้วนะทุกคนเรามาดูลักษณะของตัวเมียที่พร้อมผสมกันบ้างนะถ้าสังเกตตัวเมียที่พร้อมผสมจะมีลักษณะที่นิ่งมากนะทุกคนถ้าสังเกตคือนิ่งมากนะไม่ค่อยขยับไปไหนแล้วก็หนวดเนี่ยจะขยับอยู่ตลอดเวลาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยสำหรับตัวเมียที่พร้อมผสมจะเปิดตูดให้ตัวผู้สอดใส่อวัยวะเข้าไปนะทุกคน เมื่อตัวผู้เนี่ยใช้อวัยวะของมันสะกิดที่ตูดของตัวเมียแล้วตัวเมียจะเปิดตูด ขึ้นมาทันทีนะให้ตัวผู้เอาอวัยวะเพศเข้าไปนั่นเองไอ้ทวารตรงนั้นเนี่ยสามารถเป็นที่ผสมพันธุ์ได้สามารถเป็นที่ขับถ่ายได้ เป็นรูเดียวกันนั่นเองนะครับ การผสมพันธุ์กว่างชนนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 30-45 นาทีนะครับผมนับจากตัวผู้เอาอวัยวะสอดเข้าไปที่ตูดของตัวเมียนะ แต่สำหรับบางตัวอาจจะได้นานกว่านั้นนะทุกคนมันเกิดจากนิสัยส่วนตัวของกว่างชนตัวนั้นๆนะอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะชอบเอาอวัยวะใส่เข้าไปนะคือจริงๆเสร็จแล้วมันก็ควรจะเอาออกแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยกินไปถึง1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งก็ยังไม่เอาออกนะทุกคนเป็นด้วงที่มีความฟิตปั๋งมากๆนะทุกคน นะไม่แปลกนะเป็นเรื่องปกตินะทุกคนบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะผสมกันถึงเช้านะทุกคนจริงๆมันฉีดอสุจิเรียบร้อยแล้วล่ะผสมกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่อยากเอาอวัยวะมันออกนั่นเองก็สอดใส่ไว้จนถึงเช้าแล้วค่อยเอาออกก็มีเหมือนกันนะทุกคนกรณีนี้เนี่ยเราสามารถช่วยมันได้เหมือนกันนะหรือว่าเราจะปล่อยให้มันเอาออกเองก็ได้เหมือนกันนะทุกคน
ยังไม่หยุด ชอบจริงๆชีวิตนี้ เอายัง พอแล้วพอแล้วตัวเมียเขาปิดตูดแล้วพอพอลูกพ่อพอหยุด ชั่วโมงหนึ่งแล้วโอเคไหม ชั่วโมงหนึ่งแล้วใจเย็น ปกติเราผสมกันแค่40 นาทีนะ30-40 นาทีนี่ล่อไปชั่วโมงหนึ่งเลยลูกพ่อใจเย็นโอเคไหม นะ ตั้งสติดีๆนะลูกพ่อนะ ไป เสี้ยนมาจากไหนนะลูกพ่อ โอเค ไป เก็บอวัยวะของเจ้าไปซะ เก็บไป เก็บไปเลย ดีมากเก็บไปโอเคพอ พอเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าจะต้องมีนางสนมอีก2นางอันนี้มเหสีโอเคไหมเดี๋ยวจะมีนางสนมอีก2นางที่เจ้าจะต้องทำภารกิจนะเก็บแรงไว้บ้างโอเคป่ะเก็บแรงไว้บ้าง คนก็ พอจะรู้เหตุผลแล้วนะว่าทำไมนะ เจ้านี่ถึงได้เซียนมีพลังวังชาได้ขนาดนี้นะดูอ้อยดิ อ้อยนี่คือแบบ ดูกินอ้อย เรียกว่ากินไปเกือบครึ่งท่อนเลยทีเดียว นะ ภายในระยะเวลาประมาณแค่5วันนะกินแบบ กินไปเยอะมาก นะได้พลังมาจากอ้อยนี่เอง โอ้โหสุดยอดยาโดปชั้นดี นะ แต่ไม่เป็นไร นายจะต้องเหลือภารกิจอีก2นางนะ หวังว่านายจะทำได้นะอีก2นางนะ นางสนมนะนางสนมอีก2นางรอนายอยู่ อ่ะ เราโดบด้วยปีโป้แทนก่อนแล้วกันกินปีโป้โอเคป่ะ หลังจากผสมพันธุ์มา ลองชิมดู อร่อย นะ ให้ปีโป้โดบแทนนะ แล้วก็อีกประมาณ คือถ้าพรุ่งนี้ทางที่ดีทิ้ง2วันดีกว่า ประมาณ2วันถึงวันหนึ่งนะ แล้วก็เราก็จะ ผสมกับนางสนมอีก2นาง นะ เพื่อที่จะ ไปทำพันธุ์ต่อเนาะ เยี่ยมจริง ลูกพ่อเนาะ เดี๋ยวให้ดูนางสนมดีกว่า นะ ให้ดูนางสนม นั่นคือเมียของไอ้เจ้าตัวนี้ 2ตัวนี้นะ 2ตัวนี้คือเมียของไอ้2ตัวนั้นที่ยังไม่ได้ผสม เดี๋ยวจะต้องผสมอีก2ตัวนะ แล้วก็ไอ้ตัวปีกเหลืองๆนั้นไม่เกี่ยวนะ อันนั้นแม่พันธุ์กว่างห้าเขานะทุกคน ซึ่งไข่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คืออยู่ไอ้ตู้นี้ ตู้สีเขียวนี้เนาะ ก็สปอยไปเลยแล้วกัน แต่ เดี๋ยวจะทำกว่างห้าเขาด้วยเนาะ
โอเคนะทุกคนอันนี้ก็เป็นรอบที่2ของชายชาตรีนะ ของเจ้าด้วงกว่างของเรานะ เป็นตัวเดิมเลยนะที่ผสมไปนะ แต่อันนี้เป็นรอบที่2กับตัวเมียตัวที่2นั่นเองนะ ยังแรงดีเหมือนเดิมนะ อาจจะต้องกระตุ้นนิดหน่อยนะในช่วงแรก แต่สุดท้ายก็ผสมเหมือนเดิมนะ อาจจะกระตุ้นนะ กระตุ้นแล้วก็ผสมเหมือนเดิมนะ ผสมตอน สองทุ่มสี่สิบ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบนะ สองทุ่มยี่สิบ ตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบ แล้วนะ จริงๆเนี่ยด้วงพวกนี้เนี่ยผสมแค่ครึ่งชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าหลังจากครึ่งชั่วโมงนับจากมันสอด นับจากไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสอดอวัยวะสืบพันธุ์ของมัน 30 นาทีเนี่ยมันก็จะนิ่งแล้วนะ ถ้าสังเกตนี่คือมันจะนิ่งแล้วนะ ตอนมันผสมเนี่ยลักษณะของหนวดมันจะขยับนะ แล้วก็มันจะค่อนข้างคึกคื้นกว่านี้นิดนึงนะ มีการส่งเสียงแล้วก็มีการขยับตัวไปมานะ หลังจากที่มันหยุดมันนิ่งสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็คือมันผสมเสร็จแล้วนะ อันนี้เนี่ยปล่อยทิ้งไว้นะ ปล่อยทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยนะ มันก็จะยังอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมนะ จริงๆมันเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันไม่อยากเอาออกนะ นี่เป็นนิสัยของกวางชน เนาะ เป็นเรื่องปกติ มันก็อาจจะอยู่ยันเช้าแล้วค่อยออกเลยก็ได้นะ ถ้าเรามั่นใจนะว่ามันผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่ออกเนี่ย เราจับมันออกได้นะ สำหรับตัวเมียเนี่ยก็ยังผสมติดเหมือนเดิมนะ อันนี้ที่กล้าพูดเพราะว่าตัวเมียตัวแรกเนี่ยมันออกไข่มาแล้วนะ มันออกไข่มาแล้วเยอะซะด้วยนะทุกคน เนาะ แล้วก็จับมันเอาออกได้เลยนะสำหรับ เจ้านี่นะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้เป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ถึงไม่ทิ้งไว้ปริมาณไข่ก็ได้เท่าเดิมอยู่ดีเนาะ เพราะมันผสมกันเสร็จแล้วแค่มันไม่อยากเอาออกเฉยๆเนาะ แต่จริงๆเอาออกก็ได้นะ จังหวะนี้ เนาะ จริงๆการเอาออกจะดีกว่านะ ถ้าเราจะใช้พ่อพันธุ์ในการผสมครั้งต่อไปนะ เพื่อป้องกันด้วยนะ เป็นป้องกันแน่นอนเลยคือมันจะมีแรงใช้เยอะขึ้นนะ มีแรงทำในครั้งต่อไป นะ เนี่ย อย่างนี้เราก็แบบพอเราจะใช้ตัวเมียให้พอละ ตัวเมียจะได้กินอาหารสักทีอะไรเงี้ย เราก็ เอามันออกได้นะ พยายามเอามันออกได้ กระตุ้นนิดนึง ออกไหม
ออกไหมลูกพ่อ ออกไหมออกไหม ยังจะเอาต่อนะ ไอตัวนี้นี่คือหื่นจริงๆนะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแบบ หื่นจริงๆนะแข็งแรงเพราะพันธุ์แบบนี้เนี่ยเยี่ยมนะ ยังจะเอาต่อพอแล้วลูกชั่วโมงกว่าแล้วพอเนาะ พอมาถึงจังหวะนี้เนี่ยเราอาจจะต้องช่วยแล้วนะ ชั่วโมงกว่าแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วเนาะ พอแล้วนะลูกไป เอาออกลูกเอาออก ออกลูกออกโอเคป่ะ ออกลูก ออก ออกนะ ออกโอเคป่ะออก ไม่รู้มันเป็นระบบล็อกหรือเปล่าหรือยังไงนะไม่กล้าดึง อยากให้มันเอาออกเองมากกว่า โอเค
อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ของด้วงกว่างนั่นเองนะครับทุกคนลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณป้องสุดท้ายนะครับทุกคนอยู่บริเวณตูดนั่นเองนะสามารถเก็บได้และสามารถเอาออกมาใช้ได้ในกรณีที่ต้องการผสมพันธุ์นะทุกคน ภายนอกเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะที่เป็นโครงร่างแข็งนะแล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างที่อ่อนๆนะตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดฉีดนะจุดที่เอาไว้ฉีดอสุจินั่นเองนะสาเหตุที่ภายนอกของมันเป็นโครงร่างแข็งนะเพื่อป้องกันนะอันตรายนั่นเองนะทุกคน ตัวที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์จริงๆเนี่ยจะอยู่ด้านในนั่นเองนะทุกคนเหมือนกับคนเราเหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปนั่นเองแต่ลักษณะเด่นของอวัยวะสืบพันธุ์ของด้วงที่เป็นเพศผู้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นแง่งออกมานะทุกคนลักษณะเป็นแง่งสองแง่งออกมาเอาไว้ใช้ในการสะกิดตูดของตัวเมียเพื่อแงะตูดของตัวเมียให้พร้อมที่จะเปิดและสอดใส่เข้าไปก่อนที่จะฉีดน้ำอสุจินั่นเองนะทุกคน สำหรับน้องๆหนูๆไม่ว่าท่านใดที่จะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่นะสนใจอยากลองศึกษาวัฏจักรชีวิตของหนอนด้วงกว่างชนนะทางเพจเรามีขายให้ทุกคนเลยนะทุกคนแล้วจะมีการแจกด้วยนะเข้ามากดไลค์กดสอบถามข้อมูลกันได้นะโอเคนะครับผมทั้งหมดนี่ก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่ได้ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลมานะครับผมใครมีความรู้ความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับและถ้าอยากสนุกไปพร้อมๆกับความรู้ไปกับด้วงและสัตว์ต่างๆนะแนะนำนะครับกดไลค์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ